ทำงานที่ไทยกับที่ออสต่างกันยังไงคะ
ทำงานที่ไทยโคตรหนัก
ส่วนตัวคิดว่าที่ออสเตรเลียใช้แรงงานหนักกว่า
เพราะว่าทำทุกตำแหน่งเลย แต่ออสคือทำตำแหน่งไหนตอนที่สมัครมาก็แค่ทำแค่นั้นเลย
ค่อนข้างต่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเวลาที่นี่ให้ความสำคัญมาก เพราะว่าเขาจะแบบพอพักก็คือพักทำงานก็คือทำงาน
เรามาทำด้วยเรื่องสายอาหารด้วยมันก็เลยใช้แรงเนาะส่วนเรื่องเงินก็มันก็ตามค่าเงินก็คือได้เยอะกว่าอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยจะค่อนข้างต่างกับที่ไทยที่ไทยจะค่อนข้างที่จะแบบอ่า mix mix กันหน่อยเรื่องการทำงานไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบ
งานแรกที่ออสเตรเลียเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นไปทำงานช่างก็ชิลดีครับ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วย
เป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ
ก็มาเริ่มจากเป็น kitchen hand ก่อนได้ สองสาม วัน แล้วตอนนั้นเป็นช่วงหลังโควิดคนขาดพอดี เลยได้ขึ้นมาผัดไวหน่อย หลังจากนั้นก็เดินสายอาหารแล้วก็
อ๋อ
hospitality มาเรื่อยๆ
เออเราต้องแบบทำงานร่วมกับผู้อื่นเนอะแล้วก็ต้องมีแบบเพื่อนต่างชาติค่อนข้างเยอะในเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องมีการสื่อสารกับเขา
นี่เป็นอาชีพอะไรนะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ดูจากชุดก็ยังเป็นเชฟอยู่ค่ะ
โอเค ได้อะไรบ้างจากการทำงานในออสเตรเลียคะ
ภาษาครับ ได้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะ เก่งภาษาขึ้นเพราะการทำงานเลย
ประสบการณ์
อืม
อืมเพราะว่าที่นี่มาได้ใช้ประสบการณ์แล้วก็ได้มาสรรเวลา
อื
อืมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยประมาณนี้
ม
ก็จะเป็นเรื่องพวกวินัยความอดทนมากกว่าที่นี่ส่วนมากจะทำงานเป็นชิปเราก็ต้องมีความรับผิดชอบเยอะกว่าเยอะมากๆ
มีข้อเสียอะไรบ้างไหมจากการทำงานที่ออสเตรเลีย
ข้อเสียเหรออู้
อ่ะด้วยเราทำงานบริการใช่ไหมคะก็จะเป็นส่วนของเรื่องพวกสุขภาพมากกว่าที่เป็นปัญหา
เราจะไม่ค่อยเก่งออลาวเท่าไหร่ แบบว่าทำแค่ไหนก็คือทำแค่นั้นจะแบบไม่ได้เก่งทุกอย่างเหมือนตอนอยู่ไทย
เพราะว่าทำที่ไทยทำหลากหลายกว่าเนอะ
ใช่
ตอนนี้สิ่งที่คิดออกอย่างแรกเลยนะ ค่าครองชีพเราได้เงินมาง่ายเนอะแต่แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ค่าครองชีพที่มันค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องบริหารเงินดีๆ จริง ๆ มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนนะคะแต่ว่าปรับตัวมันใช้เวลานิดนึงในการปรับตัว
เพราะบางทีอายืนนานยืนยาวหรือว่าใช้แรงงานค่อนข้างเยอะ
ขอคำแนะนำสำหรับการเรียนแล้วก็การทำงานในออสเตรเลียคู่กันหน่อย
เรื่องแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือต้องบริหารเวลาที่ดี
ต้องแบ่งเวลาดีๆครับ เพราะว่าอย่างตอนเช้าเราเรียนพอเลิกเรียนเสร็จแล้วก็ไปทำงาน
อยากให้ทุกคนแบ่งเวลาให้เป็นค่ะอย่าลืมว่าเป้าหมายระยะยาวเราเราคืออะไรเนาะมาเรียนก็ก็มาเรียนทำงานก็ทำงานแบ่งเวลาเอา
โอเค
ค่ะ
ว่าที่นี่ทางทำงานและเรียนพร้อมกันเจ็ดวันเราก็ต้องแบบนิดนึงบริหารเวลาและอย่างหนึ่งกิจกรรมที่นี่ค่อนข้างเยอะคนที่นี่ทำกิจกรรมเยอะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเอ่ยการเฮฮาปาร์ตี้ในสังสรรค์
ก็อย่าลืมแบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยถ้าอยากได้เกรดดีๆนะครับ
เราได้ใช้บริการเอเจนต์ในการสมัครเรียนหรือเปล่า
ใช่ค่ะแน่นอน
ใช้บริการของ Stellar
คะแล้วก็คิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน
ใช้เอเจนต์จะง่ายกว่าครับ เพราะว่าไม่ต้องเข้าไปคุยเอง แล้วก็เรื่องการติดตรงติดต่ออะไรกับทางมหาลัยก็ผ่านเอเจนต์จะง่ายกว่าทุกอย่างครับผม
แนะนำให้ใช้ทางเอเจนต์เนี่ยเขาจะมีเขาเรื่องของเขามีประสบการณ์เนาะค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาเขาจะแบบเวลาเราต้องการที่จะทำเรื่องเดินเอกสารการเรียนต่ออย่างเงี้ยเขาจะให้คำแนะนำเราค่อนข้างดีเตรียมเอกสารช่วยเราหลายๆอย่างมันเลยทำให้เราอ่ะประหยัดเวลาตรงเนี้ยไปได้เยอะเราสามารถเอาเวลาที่จะต้องเตรียมการไปทำอย่างอื่นได้ในการเตรียมตัวมาต่างประเทศ
ก่อนหน้านี้เราเราจริงๆเราใช้เอเจนต์อื่นมาแล้วเวลามีปัญหากับโรงเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตามยากก็เลยเปลี่ยนใจมาลองใช้บริการ Stellar ตอนนี้ก็คือประสานงานก็ค่อนข้างราบรื่นแล้วก็ process เองดีขึ้นเยอะค่ะ
มากับเอเจนต์สเตลล่าครับผม
ขอบ คุณมากค่ะ
เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังจะต่อวีซ่านักเรียนรีบทัก ไลน์ at stellaraus มาได้เลยนะคะ ทุนมีจำนวนจำกัดนะ